ฉัน Royal Master คิมจินซุน ผู้ทำงานอยู่ที่บุนดังเป็นหลัก และกำลังทำงานอยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ เมื่อ 12 ปีก่อน ฉันเองก็เคยเข้าร่วมงานสัมมนาเหมือนกับทุกคน เป็นช่วงที่ฉันเป็นผู้บริโภคมาได้ 1 ปีแล้วค่ะ ฉันทานเฮโมฮิมแล้วแข็งแรงขึ้นมาก ก็เลยสงสัยว่าเพราะอะไรถึงทำให้แข็งแรงขึ้นได้แบบนี้ ฉันตั้งใจไปศึกษา ฉันก็เลยตั้งใจฟังการบรรยายค่ะ ตอนพิธีรับตำแหน่งและพิธีรับตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่ง Royal Master ค่ะ พอได้ดูพิธีรับตำแหน่งและฟังผู้หญิงคนนั้นพูด เธอบอกว่าเธอทำมาได้ 3 ปีค่ะ แต่เธอได้เงินสดไปเท่าไหร่คะ เธอได้เงินสดไป 1.5 ล้านค่ะ ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าเงิน 1.5 ล้านนั่นเป็นเงินที่จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปได้เลยค่ะ เธอบอกว่าทำมาแค่ 3 ปีเอง แล้วฉันก็ได้เห็นเธอรับเงินนั้นแล้วจริงๆ ฉันเลยตัดสินใจค่ะว่าฉันจะรับเงินนั้นให้ได้ใน 3 ปีเหมือนกัน ฉันก็เลยจับมือสามีของฉัน และบอกเขาว่าฉันจะลองทำงานนี้ดูค่ะ สามีฉันก็หลับตาปี๋แล้วพยักหน้าค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทั้งสองสามีภรรยาก็ได้มีความฝันและเป้าหมายพร้อมตัดสินใจทำธุรกิจด้วยกันค่ะ ความฝันและเป้าหมายคืออะไรคะ ก็คือจะคว้า 1.5 ล้านนั้นให้ได้ใน 3 ปี พูดตามตรง ตอนนั้นฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพิธีรับตำแหน่งหรือว่า Royal นี่คืออะไร แต่ฉันคิดแค่ว่าอยากได้เงิน 1.5 ล้าน แล้วก็ได้พูดกับสปอนเซอร์วันนั้นค่ะ ว่าฉันอยากจะลองทำงานนี้ดู สปอนเซอร์ตามจีบฉันมาตลอด 1 ปี ฉันก็ไม่ยอมทำ คิมจินซุนและจางซอกยุนที่ไม่ยอมฟัง และมองแต่แง่ลบอย่างเดียว ได้มางานสัมมนาแค่ครั้งเดียว ก็เกิดความคิดว่าต้องทำงานนี้ เลยบอกกับสปอนเซอร์ไปค่ะ พอบอกไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เขาก็ยินดีต้อนรับฉันสุดๆค่ะ ตั้งแต่วันนั้นมา ฉันก็เลยเริ่มต้นด้วยการศึกษาเฮโมฮิม ศึกษาเกี่ยวกับสถาบันวิจัยปรมาณู ศึกษาบริษัทโคมา BNH และศึกษาเครื่องสำอางด้วยค่ะ จากนั้นฉันก็พาร่างกายที่แข็งแรงขึ้นจากการกินเฮโมฮิมมา 1 ปี ออกไปบอกต่อแต่เรื่องเฮโมฮิม เพราะฉันมีความมั่นใจในประสิทธิภาพของมันอยู่แล้วค่ะ ฉันตั้งใจทำแบบนั้นมาตลอด 2 ปีค่ะ แต่ผลลัพธ์เป็นยังไงคะ ฉันตั้งใจทำงานเพื่อที่จะได้เงิน 5 ล้านภายใน 3 ปี แต่ผ่านไป 2 ปี ฉันยังหาเงินได้ไม่ถึงเดือนละ 60,000 บาท ถ้าเปรียบกับสมัยนี้ก็คือ ฉันยังไม่ได้เป็น Auto Sales Master เลย ฉันทำตำแหน่ง Sales Master ได้ครั้งหนึ่ง พออีก 15 วันก็ทำไม่ได้ค่ะ พอทำได้ทำไม่ได้ทำได้ทำไม่ได้วนไปแบบนี้เลยทำให้ได้เงินไม่ถึง 60,000 บาท อย่าว่าแต่เงิน 5 ล้านใน 3 ปีเลย แค่ 60,000 บาทยังทำไม่ได้ ฉันรู้สึกผิดหวังในตัวเองมากๆเลยล่ะค่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมมันถึงไม่ได้ ก็เลยไปปรึกษากับสปอนเซอร์ค่ะ สปอนเซอร์ที่อยู่เกาะเชจูก็ได้มาหาฉันค่ะ ตอนที่เข้าไปปรึกษาสปอนเซอร์ก็ให้ฉันเล่าให้ฟังว่าฉันทำงานยังไง ฉันก็เล่าให้เขาฟังค่ะว่าฉันทำงานแบบนั้นแบบนี้ตั้งใจทำงานแบบนั้นแบบนี้พอเล่าออกไปแบบนี้สปอนเซอร์ก็นั่งนิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วพูดกับฉันว่าตายแล้ววิธีที่คุณตั้งใจทำงานน่ะเหมือนเป็นการเอาคนตั้งใจระดับ1คนมารวมกัน10คนเลยดังนั้นฉันก็เลยถามกลับไปว่า แล้วจะทำยังไงถึงจะเป็นคนตั้งใจระดับ10ได้คะ เขาก็บอกว่า ผู้บริโภค ผู้บริโภคคือสิ่งสำคัญเราต้องสร้างผู้บริโภคให้ดีและพอเห็นการตอบรับจากผู้บริโภคก็ให้เชิญเขาเข้ามาในงานสัมมนาหรือศูนย์การเรียนรู้ค่ะเขาบอกให้ฉันเชิญคนเข้าสัมมนาและระบบค่ะจนถึงตอนนั้นฉันทำยังไงไปคะฉันสร้างสมาชิกคนเดียวฉันขายสินค้าคนเดียวฉันส่งของคนเดียวฉันทำคนเดียวมาตลอดค่ะตอนนั้นฉันเพิ่งได้รู้ค่ะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจที่ทำคนเดียวคงจะมีใครสักคนบอกฉันแล้วแต่ฉันไม่ได้ฟังมาตลอด2ปีฉันตั้งใจขายคนเดียวตั้งใจแนะนำคนเดียวตั้งใจสร้างสมาชิกอยู่คนเดียว ฉันตั้งใจทำมาคนเดียวจนสร้างสมาชิกได้เป็นร้อยกว่าคนใน1ปีแต่การทำคนเดียวนั่นแหละคือปัญหาค่ะหลังจากได้ปรึกษากับสปอนเซอร์ตอนนั้นคิดว่าฉันทำยังไงต่อคะพอฉันเข้าใจว่าวิธีที่ทำอยู่มันไม่ถูกต้องจากนั้นมาฉันก็เริ่มชวนคนเข้าระบบค่ะ การตั้งใจทำงานนั้นถือเป็นพื้นฐานที่เราต้องทำอยู่แล้วไม่ว่าจะฝนตกแดดออกฉันตั้งใจทำอย่างสุดแรงเกิดเป็นพื้นฐานแล้วก็บวกกับการเข้าระบบมากขึ้นฉันเริ่มพาคนมาเข้าระบบค่ะจากนั้นทุกๆ6เดือนค่าคอมมิชชั่นทุกๆอย่างของฉันก็เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าตลอดเลยค่ะ พอทำงานได้3ปี6เดือนฉันก็ได้เข้า Leader Club จริงๆค่ะเหมือนที่ฉันตั้งใจอย่างเต็มที่ตลอด3ปีครึ่งที่ผ่านมาฉันก็ตั้งใจทำงานกับ partner มากขึ้นตลอด7ปีเพื่อจะได้เข้า Royal Leader Club ค่ะไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ช่วง2ปีที่ฉันยังไม่สำเร็จในใจลึกๆของฉันก็มีความฝันและเป้าหมายค่ะ ทุกคนก็น่าจะทราบกันหมดใช่ไหมคะว่าความฝันและเป้าหมายคือเรื่องพื้นฐานและเราต้องเป็นคนกำหนดความฝันและเป้าหมายเองใช่ไหมคะตอนที่ฉันทำงานได้1ปีครึ่งฉันเคยประกาศออกไปว่า จะไปล่องเรือฮาวายกับพี่น้องของฉันค่ะ ฉันประกาศไปว่า5ปีต่อจากนี้ฉันจะพาพี่น้อง5คนรวมถึงสามีภริยาของพวกเขาด้วยเป็น10คนบวกแม่อีก1เป็นทั้งหมด11คนไปล่องเรือที่ฮาวายและท่องเที่ยวด้วยกันค่ะ สิ่งนี้คืออะไรคะ มันคือหัวข้อของการท่องเที่ยวใน Life Scenario ความฝันและเป้าหมายค่ะ ตอนแรกพี่น้องของฉันไม่เชื่อเลยค่ะ เพราะว่าฉันทำมา 15 อาชีพก็ล้มเหลวหมด ไม่มีอาชีพไหนที่ประสบความสำเร็จเลย แต่พอฉันประกาศออกไปเรื่อยๆว่าอีก 4 ปี 3 ปี 2 ปีข้างหน้าจะพาไปเที่ยว พวกเขาก็เริ่มเชื่อขึ้นมาค่ะ แล้วก็เริ่มถามฉันค่ะว่าจะไปจริงเหรอ จะไปจริงๆนะเหรอ เริ่มเชื่อฉันขึ้นมาค่ะ เมื่อปี 2017 ฉันก็เลยได้พาแม่และพี่น้องทุกคนของฉันไปล่องเรือที่ฮาวายด้วยกันค่ะ ทุกคนลองดูรูปภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ แม้ว่าตอนที่ฉันประกาศออกไปจะเป็นตอนที่ฉันมีรายได้แค่ 45,000 บาท ในตอนที่ฉันไปล่องเรือ ฉันก็ยังไม่ได้เข้า Royal Leader Club เราไปเที่ยวตอนเทศกาลชูซอกพอดีก็ได้มีการกราบไหว้คุณพ่อด้วย บรรดาพี่น้องก็ชอบใจกันมาก ต่างพากันขอบคุณฉัน และชื่นชมฉันว่าฉันสุดยอดมากๆ แม่ดึงฉันไปกอดแน่นเลย แล้วบอกฉันว่าฉันเหนื่อยมามากเลย บอกว่าตอนแรกไม่นึกเลยว่าฉันจะทำได้จริง Atomy เป็นบริษัทที่ซื่อตรงมากๆ เป็นธุรกิจที่ซื่อตรง สินค้าทั้งดีและราคาถูก แถมแผนการตลาดยอดเยี่ยมขนาดนี้ CEO ของบริษัทก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วเรายังต้องการอะไรเพิ่มอีกคะทุกคน ทุกคนไปโชคดีมาจากไหน ถึงได้มาเจอบริษัท network ที่ชื่อ Atomy ครั้งแรกคะ